สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบพ้อกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นมื้อ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะแดด ร่มลมตกนะคะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินขนมต้มจ้าขนมต้มทำเองเนาะ มะพร้าวโอบอยู่ข้างนอก คำใหญ่ๆคำใหญ่ตาสวดนะคะ มาฝากพี่ฝากน้องกินเนาะ ตอนแรกว่าสิใส่เป็นสีว่าจะทำเป็นสีเขียวสีชมพูก็ลืมข้าวนะคะ ใส่สีขาวมากเอาขาวก็บ่เป็นหยังทั้งหมดมีอยู่สิบสองลูกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมีอยู่สิบสองลูกสิบสองก้อนเนาะเฮามาเมืองกันว่าอ้อมจะกินเมิดบ่เนาะสิบสองก้อนคับใหญ่ๆโตๆน้ำกันเลยจ้ะเนาะโอ้ย มาค่ะ มาลงมือกันเลยจ้ะ คำใหญ่ๆโตๆยัดเข้าไปคำใหญ่ๆเลยคำตาสวดเลยนะ ไม่ต้องกินคือผู้อื่นดอก อืม อ้อมลืมบอกว่า ขนมต้มอ้อมมื้อนี้บ่ได้คือขนมต้มทั่วๆไป เพราะว่าขนมต้มของอ้อมนี่เป็นขนมต้มใส่สาคูนะ เดี๋ยวบีให้มึงนี่จ้า เป็นขนมต้มใส่สาคูเนาะคะบ่ได้เป็นใส่บักพร้าว คือที่เฮาเคยกินกันมาเนาะอ้าวแมลง นี่ค่ะ อืม เป็น เป็นการดัดแปลงที่ลงตัว <coughs> จากที่เฮาเฮ็ดใส่ของสาคูไส้หมูน่ะจ้ะ แล้วเหลือ ใส่เหลือแล้วอ้อมก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นเอาขนมต้มเอาแป้งของขนมต้ม มาห่อแทนนะคะห่อแทนสาคูนะคะ ก็เลยกลายเป็น ขนมต้มไส้สาคู ไส้หมูอ่ะสิเอิ่นตั้งชื่อว่าจังใดเนาะ ขนมต้มไส้หมูวางสิเนาะโอเคจ้ะ ลูกที่สามแล้ว อืม อืม อยากชม หมา ตั้งแต่เฮาวันได้เฮ็ดคลิปก็บ่เฮาเด้ คนเฮาเริ่มมือกินโลดจักหมาจักคนแตกสวดสวดอยู่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ ฟ้าวกินดอกจังสิได้ฟ้าวไป ลูกที่สี่ อืม อืมแซ่บ อืม เฮาหยังกระดอกกระเดี่ยแต่หมาเกิดมาบ่เคยเฮาติ เสียงเฮาเข้ามาบ่จ้ะ เฮาหยังกระดอกกระเดี่ยหมาก็ได้ มาอัดคลิปยามใดก็มีเสียงระฆังคือเก่า เรื่องธรรมชาติมากค่ะ อืม อืม แซ่บอีหลีจ้ะ โอ้ย มาตัวนี้ไหม ชื่อเฮายังกระดอกกระเดี่ย กวน กวนอารมณ์การกิน ข้างในอาจจะบ่ได้ยินนะไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าแต่อ้อมได้ยิน ดีนะเป็นแค่เสียงหมาเห่าเป็นหมาฮ้อง คันหมาฮ้องอาจจะติดแดง โอ้กินน้ำก่อน บ่เข้าใจเด้ เลี้ยงหมาน่ะ หมาเห่าขนาดนี้คือว่าบอกให้หมาหยุด มาค่ะกินต่อ อืม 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 บ่เศร้า ยังบ่เศร้า หมาบ่เศร้าเฮาอ้อมเศร้าเองก็ได้ สำหรับขนมต้มสิบสองก้อน ตอนนี้เหลืออยู่สี่ก้อน อ้อมกินไปจักก้อนจ้ะเม่นไว้ใต้คลิปได้เด้อจ้ะเด้อผู้ใดที่มึงแล้วก็นับไปนำเนาะ ก็ตอบมาตอบเล่นตอบหัวพอได้เว้ากันนั่นล่ะจ้ะเนาะ ว่า ขนมต้มอ้อม มีกี่ก้อนกินหมดไปกี่ก้อนนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะก็ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ขอบคุณทุกการแชร์นะคะ ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังแรงใจอ้อมๆนะคะขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนนะคะร่ำร่ำรวยๆนะพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีจ้า